สวัสดีครับผมปอนครับ
สวัสดีครับ โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา 3 คนอีกครั้งนึงนะผมกับช่อง IPOND TV นะครับนี่ก็จะเป็น reaction กับอนิเมะดินแดนไข่มุกอัศจรรย์ใน EP ที่ 7 นั่นเองก็เมื่อหลังจาก EP ที่แล้วก็ผ่านการแข่งขันรอบแรกไปแล้วเนาะก็เอาชนะอีกฝั่งหนึ่งไปด้วยความยากเย็นเหมือนกันเนาะแต่ว่าตอนนี้ทั้งคู่เหมือนมีปัญหาเรื่องแบบว่าการแบบ
อ่าฮะ ไม่เข้าขา
ไม่
ใช
กันอ่ะ
เข้าขากันอะไรอย่าง
่
เออ
เงี้ยก็ต้องแบบมาฝึกฝนนะตรงนี้เพิ่มเติมเนาะนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันต่อของกับ
อืม
reaction ของตัวอนิเมะเรื่องนี้ใน EP ที่ 7 นะครับ
ฝึกเทวาประธานอวตารศักดิ์สิทธิ์ถึงขั้น7มาปีกว่าแล้ว ไม่คิดว่ามาดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไม่กี่วัน ก็มีเค้าลางจะทะลวงขั้น
อ้าว
คำนวณเวลาแล้ววันนี้เป็นวันที่5ของการประลอง ถึงการประลองคู่รอบที่2แล้ว ไม่รู้ว่าจะเจอคู่ต่อสู้แบบไหน
อีกคนหนึ่งก็ฝึกอีกคนหนึ่งก็
หลับ
เฮ้ย ตื่นได้แล้ว
โอ้ย คือมันกินไม่อิ่มเหรอ
เออ
โอ้โห
มีคู่ไร้เทียมทานชะตาเชื่อมประสาน
ปลุกเหรอ
ทุเรียน
เฮ้ย เฮ้ยฝันหวานของข้าถูกเจ้าทำพังหมดเลยให้ข้านอนอีกหน่อยไม่ได้เหรอ
วันนี้เป็นการประลองคู่รอบ2
ข้ารู้ ยังไม่ถึงเวลาสักหน่อยอ่ะ ข้าขอนอนต่ออีกหน่อยนะ เฮ้ยไม่รู้จักโตข้าพูดแทนเจ้าแล้วอย่ามากวนข้า
เดี๋ยวคนค่ะ
น่าเบื่อ
น่าเบื่อ
จะรอดไปเนี่ย
ลำดับนั่นสิ
โอ้โหกระต่ายเลิศ
ตัวเล็กข้าอ่านไม่ออกหรอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่หลบหน่อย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 ถอยไปถอยไปถอยไป
เจ้าเนี่ย
เห็นหรือเปล่า แดนฟ้าครามของข้าเนี่ยล้วนอยู่อันดับต้นๆเลย ข้าบอกแล้วแดนฟ้าครามของพวกข้าเก่งกว่าแดนมนตราของพวกเจ้า
แดนมนตราแต่ไรมาเน้นความสามัคคีต่างกับแดนฟ้าครามที่เน้นต่อสู้ลำพัง
อืม
ประลองแบบกลุ่มคือจุดแข็งของเรา
ถ้าเป็นอย่างที่เจ้าพูดเนี่ยทำไมลำดับเลื่อนขั้นการประลองคู่ส่วนมากเป็นแดนศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่แดนมนตราของพวกเจ้า
ผลการประลองก่อนหน้านี้ก็ล้วนเป็นเช่นนี้ พูดได้เพียงสามดินแดนชนะต่างกัน
มาอีกแล้ว
อืม
การจับคู่ข้ามแดนของพวกเจ้าต่างหากหากได้ชัยชนะในการประลองคู่ เกรงจะเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ของงานประลอง
เอ้าคนสวยมาแล้วเหรอ อุ้ย เออ เจ้าพูดถูกข้าหลานเกิดจะต้องสร้างประวัติศาสตร์
มั่นใจขนาดนั้นเลย ดูท่าเจ้าต้องมีอาวุธวิเศษที่ช่วยคว้าชัยใช่ไหมฝ่าหวา
อยากรู้ตลอด
ตั้งตารอเจอพวกเจ้าในสนามประลองหวังว่าพวกเจ้าจะไม่ทำให้ข้าผิดหวัง
หรือว่านางสังเกตเห็น
หรือว่านางได้ยินที่เราคุยกัน
อย่าประมาทคู่ต่อสู้ทุกคน
ไม่ต้องห่วงนะขอแค่เจ้าไม่เป็นตัวถ่วงข้ามีผู้มากพรสวรรค์อย่างข้ารับรองเข้ารอบชิงชนะเลิศแน่
ไม่รู้จักโต
นางอันดับ12เป็นไปไม่ได้
ปัญญาอ่อน
12แล้วไง ถ้าข้าเจอเข้านะจะให้น่วมทั้งคู่เลย
งานประลองสามดินแดนแต่ละรอบคู่ต่อสู้จะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆแต่ว่ารอบคัดเลือกจะมีโอกาสแค่ครั้งเดียว หวังว่าผู้เข้าร่วมแข่งขันทุกคนจะสู้เต็มที่
สู้สู้
วันนี้เป็นการประลองคู่รอบสองมีผู้เข้าร่วมทั้งหมด 24 ทีม การประลอง2 ต่อ 2 ทีมชนะจะได้เข้าสู่รอบคัดเลือกต่อไป ขอแจ้งให้ทราบว่าผู้เข้าประลอง 20 อันดับแรกจะได้รับรางวัลและเงินรางวัล ทีมแรกตีหัวเชียนเหอ
ว้าวคนพวกนี้ดูมีฝีมือไม่เบา
พวกเราต้องสังเกตคู่ต่อสู้
เฮ้ยแค่สังเกตคู่ต่อสู้จะมองข้าตาปริบๆทำไมกันเฮ้ยไม่ต้องห่วงมีสุดหล่ออย่างข้าอยู่สบายหายห่วง
การประลองคู่สนามประลองที่3ฝ่าหวาแดนมนตรา
ไปเชียร์ไว้
ไม่รู้ว่าเจ้าดวงซวยสองคนจากไหนได้สู้กับข้าข้าจะอัดพวกเจ้าให้น่วมเลย
เฝ้าเทียนหยุนเฝ้าเทียนลู่แดนฟ้าคราม
เอาแดนเดียวกัน
เอา
เอาละ
รู้จัก
ไม่ใช่แค่รู้จัก พวกเขาสองคนเป็นผู้ควบคุมธาตุลมระดับของขั้นสูงเป็นอัจฉริยะของดินแดนฟ้าครามเหมือนกันยิ่งกว่านั้นก็คือพวกเขาเป็นฝาแฝดกันแกร่งมากเลย
ฝาแฝดระดับ6ทั้งคู่
เรื่องนี้ไม่สำคัญที่สำคัญกว่าคือ
เชิญผู้เข้าประลองขึ้นบนเวที
ไม่ได้สำคัญกว่าคือแล้ว ฝาแฝดว่ะ
นิสัยเหมือนกันซะด้วย
เจ้าจริงๆด้วย
พี่เทียนหยุนพี่เทียนลู่ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
ข้าได้ยินว่า
เจ้ามาด้วย
แต่ทำไมข้าจำได้
เจ้าควรเป็นตัวแทนดินแดนแห่งเสรี
มาร่วมการประลองเดี่ยวสิ
ทำไมเข้าร่วมการประลองคู่
อะไรกัน แถมยังร่วมมือกับ
คนดินแดนแห่งระเบียบ
อย่าแย่งกันพูด
พี่ชายทั้งสองคือพูดแล้วเรื่องมันยาว
น้องชาย
พวกข้าไม่สามารถ
ออมมือได้แล้ว
เจ้าระวังด้วย
แสดงให้พวกข้าดูสิ
หลายปีมานี้
เจ้าพัฒนา
ถึงขั้นไหนแล้ว
แบ่งกันพูด
แบ่งกันพูดคนละประโยค
ข้าจะแสดงให้พวกท่านได้เห็น ว่าหลายปีนี้ข้าเก่งขึ้นแค่ไหน
จบการประลองแล้วค่อยคุยกันเถอะ
เลิศ
ถูกต้องถูกต้อง
เทวาประทาน
โอ้ลายเดียวกันเว้ย
ไอ้นี่เขาเก่งเรื่องภาษากันนี่
ความทรงความซิงค์อะไรกันเนาะ
ช่วยข้ายื้อเวลา
อึ๊บ ดึง
อ๋อ
โอ้
คุมได้
อุ้ย
ทักษะอะไรกันตัดการเชื่อมจิตของดาบวายุกับข้าได้
ถึงตาข้าแล้ว วายุร่ายรำ
เจ้าตัวแสบใช้แรงสู้แรง วายุปกปัก
วายุกับวายุเว้ย
ใช้ลมสู้ลมมันต้องอย่างข้านี่ พายุน้ำมนต์
เออ
เนอะ
โลดจังวะ โอ้โอ้
เออเออเออ
เฮ้ยยาย ควบคุมธาตุลมได้สมบูรณ์แบบร่างสถิตธาตุแข็งแกร่งจริง
โอ้โหทอร์นาโดปะเนี่ย
ๆนี่คือพายุมหันตภัยทักษะรวมร่างของพวกเขาช่วยข้าถ่วงเวลาหน่อย
แตะแตะแล้ว
ว้าว สมกับที่เป็นระดับ6ขั้นสูง <laughs> เจ้าสองคนนั้นตายแน่
กันอย่างเดียวไม่ได้บ้าเอ้ย ข้าต้องการเวลา
เจาะละกำลังเจาะ
อยู่
อุ้ย
ประสานกายรวมกระบี่
รวมกระบี่
กายลงกระบี่
เออกายรวมกระบี่
ทำลาย
ลาย
โอ้ดันดันเออเออ โอ้ยไปแล้ว
โอ้ย
พลังห่างชั้นกันเกินไป
เป็นการโจมตีที่น่าทึ่งจริงๆข้าคิดมาตลอดว่าหมอนี่ป้องกันเป็นอย่างเดียว ไม่ได้ จะน้อยหน้าไม่ได้
ได้ขับเคลื่อนเหรอ วาลีอะ
นี่มันอะไรกัน เขากำลังใช้ธาตุน้ำกลืนกินธาตุลม
จนได้ กลืนจนหนำใจ
โอ้
วายุสอนพิรุณ
โอ้โห ผมเป็นแบบว่า ฝน
อ่า
โอ้โห จะไหวไหมเนี่ย
ไหวไหมต้องไหวสิเจ้าแบ่งพลังให้ข้าวารีกลืนเป็นวิชาธาตุที่ข้าคิดขึ้นเองมีการเปลี่ยนแปลงตอนท้าย
แบ่ง
แบ่งมาละ โอ้ย
กันก็ต้องกัน
เออ
ระดับ5 2คนหรืออาจสู้ระดับ6ขั้นสูง2คนความคิดเพ้อเจ้อ
หรือว่าข้าจะมองพวกเขาผิดไป
ข้าจะแสดงพลังให้ดู
มาละ
เป็นไปไม่ได้
เขาแค่ระดับ5
ธาราเวหาสอดประสาน ระเบิด
โอ้
ลมกับน้ำ
ลงกับน้ำรวมกัน
ตาเจ้าแล้ว
ไปปิดจ็อบ
โอ้โห
ออกมือแล้ว
ตาโตเลย โอ้โห
ทีมระดับ 5 ชนะทีมระดับ 6เลยเนี่ย
เออ
ทีมฝ่าหวากับหลานเกอชนะ
โอ้โห อันน่า
ทีมระดับ 5ชนะทีมระดับขั้นสูงเป็นไปไม่ได้จะต้องเป็นเพราะพวกเขาโชคดี
โชคดีหรือว่า ไข่มุกอัศจรรย์มีอยู่จริง
เกิดมาเพื่อสงสัยเรื่องเดียว
แบบว่าคอยจับผิด
พี่เทียนลู่ ข้า
ร่วมมือกันลงตัว
เหมาะสมกันมาก
เฮ้ย
ข้ากับเขาเหรอไม่มีทางอะอยากหนีจากเขาจะตายไป
ไม่รู้จักโต
<laughs>
พูดตามตรงหลานเกอเมื่อกี้เจ้าใช้
วิชารวมธาตุเจ้าสามารถควบคุม
ธาตุลมกับน้ำพร้อมกันได้ตั้งแต่เมื่อไหร่
พี่ชายขอโทษด้วยข้าครอบครองคัมภีร์มหาเทพ
ฮะ พวกข้าประมาทแล้ว
แต่ว่าแพ้ก็คือแพ้
เจ้าเพิ่งอายุ20ต้นๆก็สร้างวิชารวมธาตุได้แล้วอนาคตไปได้ไกลแน่
ข้าก็แค่ฟลุกชนะ
มาดูโฆษณาตอนนะ
ก็
แล้วใช้มือคนละข้างด้วย
คนละข้างด้วย
ที่สำคัญคือพวกท่านไม่รู้จักข้าพลังที่แท้จริงยังไม่แสดงออกมาเลย
เฮ้ยนึกไม่ถึงว่าการประลองของเรา
จะจบลงเร็วเช่นนี้เดิมทียังคิดว่า
แบ่งทีมอย่างน้อยก็รอบสาม
เหมือนซ้อมมา
ประลองหมุนเวียนหรือช่วงชิง
อันดับสอง
ช่วงชิงอันดับสองเหรอ พวกท่านเก่งขนาดนี้เป้าหมายควรเป็นชนะไม่ใช่เหรอ
พวกเจ้าแข็งแกร่งมากแต่ว่า พวกข้าเป็นตัวแทนมาร่วมประลองคู่ในครั้งนี้เป็นแค่ทีมสอง
พวกท่านเป็นแค่ทีมสองเหรอ
ทีมหนึ่งอะ
งั้นทีมแรกคือ
ทีมแรกใครวะ
คือคนคนนั้น
คนคนนั้น
ตอนนี้เขามาแล้วถ้าหากหลังจากนี้พวกเจ้าเจอเขา
จะต้องระวังตัว
เขาไม่เคยออมมือให้ใคร
ยิ่งไปกว่านั้น
เมืองของเจ้าบาดหมางกับเขาด้วย สู้ๆน้องชาย
Thunder City
ไฟฟ้าเหรอสายฟ้าเหรอ
คน
ไม่มีทาง ไม่มีทาง
พวกเขาหมายถึงใครล่ะ
เขามาร่วมงานประลองคู่ได้ยังไง
เจ้ากำลังกลัวเหรอ
คนคนนั้น แข็งแกร่งมาก แข็งแกร่งจนข้ารู้สึกสิ้นหวัง เพราะว่าเขาก็คือ บุตรแห่งความมืด
บุตรความมืด
เป่ยเย่ซางเฉิน
เป่ยเย่ซางเฉิน โอ้โห
เขาผู้นั้นนะ
ไปเย่
ไปเย่
ไปเย่ซางเฉิงนะ
อ่า
บทแห่งความ
ความ
ความ
มืดนะใช่ไหม
มืดอืม
มืด
คือก็คือแบบว่าเหมือนเป็นอีกทีมหนึ่งทีมแรกประเภทคู่เนาะที่ฝั่งแบบว่าดินแดนของเขาฟ้าครามเนี่ยส่งมา
อ่า ส่งมา
อืม
จากตอนแรกที่แบบว่าเห็นเหมือนพี่คู่ฝาแฝดเนาะ
พี่แฝดเขาจะเป็นทีมเหมือนทีมหนึ่งแต่จริงเขาบอ
เออ
เออ
กว่า
แข็งแกร่งเออ
ฉันเนี่ยเป็นแค่ทีมรองเออ
ทีม เป้าหมายของเขาคือต้องคว้าอันดับ2เท่านั้นอะไรเงี้ยพอมารู้ความจริงแบบนี้ปุ๊บโอ้โหท่านหลันเกินก็กุ้มใจเลย
เออ ผู้นั้นแข็งแกร่งมากอะไรอย่าง
เออ
จริงแล้วอีกอย่างนึงคือว่าไม่ค่อยถูกกันด้วยก็
นี้
อืม
ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงซึ่งเดี๋ยวต้องไปรอดูกันแต่ว่าในผลงานในรอบนี้ก็ถือว่าทำได้ดีมากเนาะเพราะว่าพี่แฝดเขาก็เป็นถึงอันดับ6สูงสุด
ทำได้ดี อ่าฮะ
แต่ทีมตัวเองนี่คืออันดับ5เองนะแต่ก็ด้วย
ใช่
สามารถเอาชนะได้เออ
ความ เนาะการร่วมมือกันที่มันพัฒนาขึ้น
พัฒนาขึ้น
อืมแล้วก็มีทักษะที่
บ้างแล้ว
เออ
คิดขึ้นเองด้วย
อะไรอย่างนี้แล้วก็บวกกับไอ้พลังไอ้ไข่มุกก็แหละที่
เออ
อ่า
แม่นางคนนั้นเขาก็คือ
สงสัย
<laughs> สงสัยไม่รอด
อยากรู้เออมันทำงานยังไงนะ
อะไรอย่างนี้เนาะก็เลย
เอ๊ะหรือว่าอย่างเงี้ยเอ๊ะหรือว่า
หรือว่า แต่ตอนแรกมีความแบบเอ๊ะหรือว่าข้าจะแบบคาดหวังมากเกินไปแต่พอ
เออ
เออ
ชนะปุ๊บเอ๊ะหรือว่า
<laughs>
<laughs> ทันทีอะไรก็เลยสงสัยในเรื่องนี้เนาะซึ่งเดี๋ยวก็ต้องแบบว่าไปรอดูกันเพราะทั้งสองคนตอนนี้คือต้องซ้อมให้หนักกว่าเดิมนะ
ใช่
พอแค่ระดับแบบว่ารอบนี้นี่ก็คือแบบหนักแล้วเพราะว่าพี่แฝดคือแกมาเป็น
ก็หนักแล้ว
pattern เดียวกันเลย
เออแค่คนละข้าง
เออ ภาษานธาตุลมกันดีมาก
คนละข้าง เนาะอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าสนุกมากตอนนี้กันก็เดี๋ยวไปรอดูกันต่อละกันว่าใน EP หน้าจะเป็นยังไงต่อไปเนาะนะครับโอเคแต่นี้ก็จบแล้วนะผมสำหรับ Reaction กับ Anime ดินแดนไข่มุกอัศจรรย์ใน EP ที่7นะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน X ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรา3คนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอใหม่ทีนึงกับ Reaction ใน EP หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ